กราบทักทายสบายดีบ่ว่า เอฟ ซี พังไทยและพังลาวพี่น้องบ่ว่า เอฟ ซี บ่าวลาวิธีลาวหรือว่า เอฟ ซี น้องคำลาและก็บ่าวพรเนาะตอนนี้บ่าวสัญญาอยู่ที่บ้านสะขึ้นพี่น้องเฮียนบ้านสะขึ้นเนาะ
อ๋อ การแข่งขันบาเต้ไทยในรายการที่สอง
บ่าวสัญญาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนักเรียนยิงหรือว่านักกีฬายิงเนาะเตะกระต่อพี่น้อง
ถือว่าเริ่มแล้วเนาะ แต่ ยัง น้องรับจันทร์ของเรายังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะ
เขาเจ้าเริ่มสิเตะแล้วไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดบ้านใดสิชนะเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ ทั้งน้องรับจันทร์เราชนะไปแล้วเนาะ
ระหว่างน้องลำจันกับ บ้านหัวเมืองพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเลย
จ้าช็อตเด็ดๆนะไปเฮ็ดอันไข่เค้ก
ทั้งเงิน ผู้เรียนกีฬาทางนอกบาทใหม่ก็ว่าจับข้าไปแล้วจะเข้าจะเจ๊ให้เรื่องแล้วแบบว่าบาทใหม่ ที่ใหญ่เนาะ เออ แต่ว่า กองหน้าทางเวลาเดินเมื่อกับเขาได้ผลน้อย
โรงเรียนดงเมืองกับ
เป็นบาน
บ้านสะขึ้น
เป็นบานข้าวเป็นบาน
มซดงเมืองกับมซสะขึ้นพี่น้องตอนนี้สู้กันอย่างดุเดือดเนาะ
ข้าว ทั้งบาททั้ง
เซิร์ฟ
นักกีฬาแต่ละโรงเรียนกับโรงเรียน
โอ้ถือว่าโตได้
ยังเรียนมาถึง
เรียบร้อย ออก อ๋อกองเสียพี่น้องกองเสีย
ตอนนี้เราจะได้ยึดนะ บอก
สาวหน่อยสาวหน่อย
แต่ว่า
เต็มที่เลยกองเชียร์
อืม
เราบอกบอกมือสกัดขึ้นมาได้บอกเอามาแล้วกองหน้าทางมาแต่เมืองเตะบอล
สาวหน่อยเพิ่นเสียเนาะ ขึ้นไปเลยพี่น้องทางมาแล้วนี่ เฮ็ดดังบ่ได้พี่น้องตอนนี้ถือว่า ยอมเนาะ
เออที่สกัดจะกำลังรับกัน อ่าเออเออเออเบอร์สองเบอร์สิบเอ็ด
คะแนนเจ็ดเท่าพี่น้องตอนนี้
รับการที่สกัด
เออจากหยอด
ไม่ได้เลย
หยอดบ่ได้
เออเป็นบานเทา
ว่าสิยอดเอาว่าซั่น
เออเป็นบานเทา
บ่ได้เลย
เออ
ครับ
ทางหลังวันจันทร์มา
นี่บ่ได้อีกแล้วบ่ความ
เป็นสูงแล้วก็
เพิ่นว่าเสียใจนำหลายๆลูกนี่ว่ะ
เป็นการ อันตรายได้ลงแสดงว่ายกตีนสูง แล้วบอกเออ
เฮ็ด เรียบร้อยโอ้
ทางได้
เอาได้เชยโอ้เอาอีกแล้ว
เรื่องนี้ที่เดียว
ทางนั้นปวดหัวเลยพี่น้องมันออกแล้วเนาะยังเอาอยู่โห
แต่มันไม่พลาดแล้วเบอร์ยุดเดียว
เสียได้น้องบ่ปึกเพิ่นว่าเนาะ
เขาเขาไปเรื่องยุดเดียว อ่าจะเกิดขึ้นมาแบบ แต่ว่าถ้าเรา
ผู้สาวคือบ่เขาเตะต่อ
สกัดได้
ฮะ
เบอร์สองสอง
คือบ่เขา อยู่บ้านไหน
เซ็ตอยู่นะ
บ้านดงเมือง ผู้สาวบ่เขาเตะต่อนี่
แล้วก็เดินไป
แมน
คะแนนลำจันแปดดงเมืองสิบ
เฮ็ดมาดิโอ้เอาอีกโอ้ยเสียได้เด้
ไม่เรียกว่า
เสียได้แห้งลูกนี่เนาะ
เวลาไป
ถือว่า พลาดไปจนได้
ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วเราได้ถือประตูต่อศูนย์
เอานะแม่เอานะแม่เฮ็ดโอ้นี่ เฮ็ดเออ โอ้ห้องนั่งเนาะ ผู้บ่าวสัญญาสิแตกเลยพี่น้องตอนนี้
ต้องใช้กินในจักจั่นมาให้หน่อย
อ่า
ดี
กองเชียร์ทั้งนั้นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิพังทางใดเนาะทางใดก็ห้องดัง ลงเสย งาม ติดเสร็จแล้ว งาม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  งามบ่เจ้าได้งามได้บ่แม่นต่องามได้ข่อยว่าบ่เจ้างามข่อยว่า อ่าคนงามบ่แม่นต่องาม
งามคือกันทางนั้นกะ
ทางนั้นก็งามพี่น้องทางนั้น ปาดโทพี่น้อง มีแต่โขงงามๆเนาะนักเรียนมศบ้านชะขึ้นพี่น้องน้องรับจันแล้วก็ บ้านยังไง
เมือง
ดงเมืองเนาะ เฮ็ดบัดนี้
โอ้ย ลงได้พี่น้องเอ้ย
ป้าบ่าวสัญญาอยากฮู้ว่าคือมาห้องดังให้พี่น้อง
เออ
เอานะแม่ สวยมากนี่ ขอยกต้นซื้อๆก็ได้นะเขาเจ้าว่า
เต็มเลย
อืม สงสัยอ้ายผู้บ่าวผู้สาวอันเตะต่อนี่ก็เบิ่งคักแล้วบ่าวสัญญาเบิ่งคักแล้ว
ผู้ว่ามาเสียหลาย
โอ้ยผู้บ่าวมาเสียลายฮึดอ้าวฮึด สวยเฮ็ด สวย สวยสวยสวยเออ สวย บ่าวสัญญาบอก บอกได้ก็คือทางนั้นเนาะเสียงดังพี่น้อง
ก็เลยว่ากองเชียร์สุดยอด
ปาเธอ เสื้อแดงนี่คือน้องลำจันเนาะ
แมน
สาวน้องลำจัน เช็ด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  โอ้ยออกแล้วผู้สาวหน่อยเอ้ย
เราจะจะเตะข้างเราอยู่เมื่อกี้ออกออกออกโยกออกมาได้ นำมาเตะอยู่
อันหูบ่อันบุญน้องลำจันบุญเขาเจใหญ่หันมือได้
มันแม่นแล้วหรือบ่
เอาแล้วแหละ
จัดไปทำไม
ออก งาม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  คอยเว้าคอยเว้าบ่เจ้างามคอยบ่ได้เว้าต่องาม ออกอันนี้หันเจ้ายาวอันนี้หันคันเอาลูกนี่เลยพาวได้
เสิร์ฟ เอ็ด
เฮ็ดนี่
เอ็ด
<coughs> โอ้ย เราว่าเสียได้ค่อยเตี้ยโพดพี่น้อง สังคอยกาน่าจะโดดเทิงอยู่ดอก <coughs> นี่ถือว่าเปลี่ยนมุมเนาะ ป้ากองเสียเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่นี่เบิ้งพี่น้องนี่
แต่ว่าบริษัทเฮานำมาแล้วเรื่องจะมาต่อศูนย์ อาจารย์ สำหรับผู้ที่ชอบกีฬา
บ่เจ้าห้องดังๆแม้จังสิสนะ
กีฬาเนี่ยเราจะไม่สีแดงเลยเราจะทำเลย เพื่อนเราจะให้เพื่อนก็สีแดงเลยว่าจะมันจะ
ป้ามอซอน้องลำจันพี่น้องห้องดังขนาดสำแม่งจักรจันเนาะ
มีผู้มีพ่อเนี่ยสีแดงไว้ก่อนเลย สีแดงนี่ใครก็ได้เนี่ยสีแดงเลยนะอีกทีน้ำโชคกัน เฮ้ย ไม่เลยไม่เลย
โอ้พี่น้องเบิ้ง
เออ เออเป็นบานนอกของก็ข้ามไปเนาะ เป็นบาน เรื่องของไทยนะเรื่องเด็กเรื่องอะไรเรื่องอะไร ที่เซฟแล้วที่เซฟเลย
โอ้โคตรว่าห้องเนาะ
เขาจะเซฟอยู่ได้ในช่วง นี้แต่ว่านี่ครับเขาจะเรียนเรื่องเซฟ
อันนี้เขาเจ้าแผ่เสียงดอก
สามเที่ยว
เขาเจ้ายันเสียงเสียงดังโพด
สามเที่ยวสามเที่ยว เออ นะครับดูตัวซึ่งที่เป็นว่า เออทักไปสามเที่ยวไปเลือกเรื่องกันมา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ยังไง
อืมเฮ็ดขึ้นแล้วพี่น้องเฮ็ดขึ้นแล้ว โอ้ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
สีแดงได้มาเถอะเราจะได้ยืนขึ้นมา เออ แต่นี่เนี่ยมันจะไม่ได้เปรียบเลย เออเป็นแบบนี้เป็นข้าข้ามไป แล้วตอนนี้พนักงานก็ให้ทีแล้วก็มาที่นั่นกันนะเออ เออ ให้จะไม่
แต่มันก็เป็นไงนะโอ้ยสาธุ
หาเรื่องเป็นบางท่าน
เอาอีกแล้วนี่ลูกนี้เออเออเออ
ขึ้นตามระบบเยอะเนาะ ถือว่าเป็นทั้งเวลาน้ำจันทร์เฮา ถือว่า ที่ได้เด็กก็เนาะนำไปตั้งแต่ไป
นั่นผู้ว่าว่าควันแล้วทางนี้ก็
แต่ว่ายังมาท่านได้ สรุปเรื่องว่าผู้ชนะและผู้ชนะเนาะ แต่ยังอีกปีหนึง ในปีที่แล้วว่าจะเป็นที่สองได้อยู่แล้ว คือการแข่งขันในรายการทั้งหนามเมื่อหันกาวกับสกุลมุกเนาะ อาจจะเสมอกันไปแต่ประตูต่อสอง ทั้ง เมื่อหันกาวจะเสมอกับทั้งเงินในลำดับกับสองสองเนาะ แต่ยังท่านอาจารย์ที่อาจจะมีผู้ใหญ่เนาะ ผู้ท่านห้าห้า คัดเลือกเนาะและทั้งขึ้นเนาะแต่ที่ผมในระดับเมือง
มึงก็ยืนอยู่นี่มึงนี่มันก็ได้เห็นแล้วกูยืนอยู่พี่
และนักกีฬานักกีฬาเนาะ เอาที่อันนี้เนาะผู้รับผิดชอบเนาะอ่าต้องได้ เป็นนักกีฬาของตัวเอง กินน้ำเป็นตัว ต้องมาทราบกันว่าเป็นต้องเพิ่มเลย